สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมา ตอบคำถามแล้วก็ ดูหุ้นนะครับที่มี XD ในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปทีละตัวแล้วก็ตอบคำถาม ใน หุ้นโซน ที่เป็น เรือนะครับ เกี่ยวกับเรือนะครับ แล้วก็ W W up นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเราจะมาดูนะครับว่าเซตวันนี้เปิดมาลบนะครับ เมื่อเซตเปิดลบแบบนี้ก็แสดงว่าราคาในหลาย ๆ ตัวหุ้นบางตัวก็จะ sideway down ลงมาตามจังหวะของเซตนะครับ ตอนนี้เซตลบอยู่ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับ สิบโมงเช้ากว่าๆนะครับ ใกล้จะห้าโมงเช้าแล้วล่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดหกสี่ จุดนะครับ เซตก็บวกมาหลายวัน วันนี้ก็ลบลงมานะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบเช่นเดียวกัน ลบอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้าหกหนึ่ง นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกหนึ่ง นะครับ ลบอยู่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ ราคาทองคำนะครับ ตอนนี้ก็พุ่งขึ้นมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาน้ำมันนั้นอยู่ที่เป็นอยู่ที่ เก้าสิบจุดสี่สอง แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ แปดสิบหก จุดเก้าแปด จุดนะครับ ส่วนค่าเงินก็ยังคงอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่เก้า บาทต่อ ยู เอส ดี นะครับ หรือดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาเงินเยนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ถือว่าแข็งค่าขึ้นมา คือเดิมทีเนี่ยเขาขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆแล้วตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบหก แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วคือเราก็ต้องดูตามจังหวะของเขานะครับ ซึ่งถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ก็ถือว่าถูกนะครับ ก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ จังหวะของหุ้นนะครับ ของหุ้นที่เป็น เขาเรียกอะไรครับ เป็น น่าจะเป็น หุ้นที่มี เป็นเทรนนะครับ ซึ่งนะครับ อันนี้เรา top เอา top money in มาดูก่อนนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะแบบนี้ แล้วก็ ที่เราบอกว่าจะดูที่เขาบอกว่าจะมีการปันผลกันนะครับ ก็มีตัว BDMS ในวันพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นดูเหมือนว่าจะบวกขึ้นมานะครับสำหรับตัว BDMS นะครับ ก็ จริงๆเราต้องเข้าไปดูที่ View Code นะครับ ว่าจะได้ดูทีละตัวทีละตัวไปนะครับ ขอเริ่มจาก ดับเบิลยู เอช เอ ก่อนเลยนะกันนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ WHAUP นะครับ W A นะครับ WHA up นะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นจังหวะอะไรนะครับ และยังคงสามารถที่จะเก็งกำไรต่อได้หรือเปล่านะครับ วันนี้นั้นบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ จุด ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทนะครับ ถ้าเราดูไล่ดู ปกติถ้าเกิดเราจะดูก็ดูจาก เอฟ สี่สิบห้า ของเขาก่อนเลยนะครับ เห็นบอกว่า มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ของเขานะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ หา เอฟ สี่สิบห้า ที่เป็นภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ ไตรมาสสอง เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ดู เอฟ สี่สิบห้า ของเขาก่อนนะครับ ปรากฏว่านะครับยังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ แสดงว่าเขายังคงจะต้องมีโอกาส sideway ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะว่าปี หกห้า นั้นทำกำไรมา สองแสนแปดหมื่น นะครับ หน่วยเป็นพันล้านพันบาทนะครับ ขออภัยนะครับพันบาทนะครับ แล้วก็ปี หกหก ก็ทำกำไรมาได้เพิ่มขึ้นไป เจ็ดแสนสามหมื่น นะครับ ถือว่ากำไรต่อเนื่องนะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเราจะดู fundamental ของเขานะครับ ก็ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงบวก sideway ขึ้นไปนะครับ มี พี อี สิบหกจุดเจ็ดสี่ เท่า แล้วก็มี P ทับ บี วี หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ก็คือถือว่าราคาไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ มี yield อยู่ สี่จุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส คือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็มีเคยมีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับ WHAUP นะครับถือว่าเป็นหุ้นมีจังหวะดีนะครับ เป็นอยู่ในโซนของพลังงานสาธารณูปโภคทรัพยากรนะครับ ถ้าเราจะดูในตอนนี้นั้นเป็นจังหวะอะไรของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ยังคงมีโอกาสที่จะเด้ง แล้วก็ทำกำไรต่อไปนะครับ ทำไมล่ะครับ เพราะว่า ถ้าจากตรงนี้เราเห็นว่าเขายังคงเป็นจังหวะที่ sideway down นะครับ เมื่อเขา sideway down นะครับ เขาจะต้องเปลี่ยนเทรน คือโดยปกติถ้าหุ้นพวกแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนเป็นการเปลี่ยนเทรนด้วยการที่จะ sideway ออกด้านข้างนะครับ เขาจะไม่ย่อลงไปทันที โดยปกติ คือถ้าเราดูราคาของหุ้นปกติเนี่ย คือเมื่อต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุด สูงสุดเสร็จเขาจะลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด สลับกันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเทรนเขาจะไม่เขาจะไม่ sideway down ลงมานะครับ เขาจะไม่ sideway down ลงมา เขาจะ sideway ออกด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนเทรนตัวเองนะครับ เดิมที sideway down นะครับ เขาจะค่อยๆ sideway ไปด้านข้าง เพื่อดึง เพื่อดึง linear regression ที่ sideway up ขึ้นมา แล้วก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะ sideway อยู่ด้านข้าง ถ้าตัวนี้นะครับ เราถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เขาจะ sideway อยู่ด้านกรอบด้านนอกเพื่อ ดึงกรอบ linear regression เดิมที sideway down นี่ให้ดึงกระชากขึ้นมานะครับ ให้ sideway ขึ้นไป ก็จะเป็นการเปลี่ยนเทรน เราจะดูได้จากอะไรครับ time frame week นะครับ ดูจาก time frame week ว่า ถ้าเขาสามารถเดินดึง time frame week ขึ้นไปด้วย แล้วยังคงมีโอกาสที่จะดึงขึ้นไปต่อ ก็หมายความว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรน ยังคงมีนะครับ เราดูตรงนี้นะครับจะเห็นว่า โอกาสของมันก็ยังคงมีนะครับ ถ้าเราขยายขึ้นมา เพราะว่าเส้นสองร้อยวันจะเป็นตัวดึงนะครับ เส้นสองร้อยวันนี้จะดึงราคา นะครับ ให้ ให้ผ่านพ้นขึ้นไป แต่ว่าถ้าไม่สามารถผ่านพ้นขึ้นไปได้ เขาจะย่อลงมาก่อน แล้วก็ สะสมพลังและดึงราคาขึ้นไป ถือว่า WHAUP กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็จะไปที่ สี่ บาท กว่าๆโดย ถ้าไปถึง หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่งเก้า นี่ก็ถือว่า ไปถึงเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ว่านะครับในการเดินทางนั้นต้องยืนยันด้วย อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น แม้ว่า volume จะไม่มีก็ตามนะครับ volume วันนี้ ของของ Time Frame Week อยู่ที่ สองจุดแปดห้า million นะครับ แต่ถ้าเราดู Time Frame Day นะครับ ก็จะเห็นว่า มีทั้ง volume เข้า แล้วก็ M เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง Sideway up ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ก็ Sideway ขึ้นไปนะครับ ดูเหมือนว่าราคายังคง Sideway up ขึ้นไป นั่นแสดงว่าแน่นอนว่าราคาเขา เขาจะต้องค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ การเปลี่ยนเทรนของเขาก็คือ เขาจะต้อง sideway อยู่ด้านข้าง แล้วก็ วันนี้นะครับ Parabolic S A R นะครับ วันนี้ Parabolic S A R เจ้ารูปไข่ปลานะครับ เดิมทีนั้นอยู่ด้านบน แต่ตอนนี้เขามาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ หมายความว่าเขาจะ sideway ด้านข้าง เพื่อเปลี่ยนเทรน WHAUP นะครับ ถามว่าถือต่อได้ไหม ถือต่อได้นะครับ ถ้าเกิดเขาราคาไม่ตกไม่ต่ำกว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาต่ำกว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ ท่านนักลงทุนก็พิจารณาออกได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันต่ำกว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ คือมันจะลงมาที่ ด้านล่างนะครับ แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไป คือจังหวะ คือถ้ามันลงมาต่ำเนี่ยมันจะ sideway down ลงมาเลย แต่ถ้าตอนนี้คือ ถ้า ตัว Parabolic S A R อยู่ตรงนี้นะครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ แสดงว่ายังไงซะราคามันจะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็จะมี volume เข้ามานะครับ วันนี้มี volume อยู่ สองจุดแปดห้า นะครับ ฉะนั้นราคามันจะ sideway ไปด้านข้าง ถ้านักลงทุนลองพิจารณานะครับ พิจารณาอย่างนี้นะครับ ถ้าราคายืนอยู่เหนือ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ท่านยังคงจะต้องถือต่อไป อดทนนะครับ อดทนถือต่อไป เพื่อให้ราคามัน กลับเทรนนะครับ เมื่อมันกลับเทรนได้ท่านก็พิจารณา พิจารณาที่จะ take กำไรแล้วแต่ท่านจะ อดทนถือได้นะครับ ถือว่า WHAUP ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะที่กำลังจะทำกำไร แต่ว่าต้องอดทนแล้วก็ พยายามใจสู้หน่อยนะครับ อย่าอย่าเพิ่งออกง่ายๆ หรือว่าอย่าเพิ่งทิ้งง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขากำลังเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็แนะนำท่านได้แบบนี้นะครับ สำหรับ WHAUP นะครับ ส่วนนะครับ ที่เป็น หุ้นเกี่ยวกับการเรือนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น RCL PSL แล้วก็ TTA แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือตัว B นะครับ ตัว B นะครับ เราเคยเรียนในท่านทราบว่า B นั้นมีจังหวะและโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไป เห็นเห็นจากอะไรครับ เห็นจาก Parabolic S A R เห็นไหมครับ Parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับ Parabolic S A R อยู่ด้านล่าง ราคานะครับก็กำลังจะเลือกข้าง เพราะว่าเขาบีบตัวเข้าไปหากันนะครับ Bollinger Band บีบเข้าไปหากันกำลังเลือกข้าง และกำลังตัดสินใจว่าพร้อมที่จะพุ่งกลับขึ้นไปได้หรือยัง ตัวนี้จะพุ่งขึ้นได้ตอนไหนนะครับ ตัวตัว B นะครับ เราบอกก่อนว่าตัว B นี่มีโอกาสพุ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาประกาศไตรมาสที่ สาม ออกมานะครับ ถ้าไตรมาสที่ สาม ยังคงทำถ้าไตรมาสที่ สามทำกำไรได้นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนเทรน ก็เรียนท่านทราบแบบนี้ไว้ก่อนก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะเข้าที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก แล้วก็รอต้องกัดฟันทนถือนะครับ ต้องอดทนต่อไป ให้ราคาวิ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ท่านก็ลองพิจารณาทำกำไรแล้วแต่ท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านมีเงินเยอะๆ ท่านเข้าตัว ศูนย์จุดศูนย์หก ไว้ที่ประมาณแสนหนึ่ง แล้วพอมันขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ปุ๊บ ท่านก็ขายทำกำไร อันนี้ก็อยู่ที่ท่านดุลดุลพินิจของท่านเองนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้ก็มี volume เข้ามา แล้วก็จังหวะ RSI ยังคง sideway ไปด้านข้างอยู่ที่ สี่สิบเก้า ก็มันยังคง sideway ไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้มันยังไม่มันยังไม่พุ่งขึ้นไปในเร็วๆนี้นะครับ มันยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยืนยันที่ที่ไม่ต้องขายก็คือว่ามันมี Parabolic S A R รูปไข่ปลารองรับอยู่ด้านล่างนะครับ แสดงว่าราคามันจะ sideway ไปด้านข้างถึง sideway up นะครับ ดูที่ MACD ให้ดีนะครับ ถ้า MACD ยังคงยืนเหนือกว่าเส้น zero และ sideway ไปด้านข้าง มันก็แค่รอจังหวะของการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ขึ้นมานะครับ ถ้าผลดำเนินงานดีราคามันจะพุ่งขึ้นไปครับ ก็เลยให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้คืออ่าเกี่ยวกับหุ้นเรือนะครับ ไปดูอีกตัวแล้วกันนะครับ ตัว RCL นะครับ เป็นจังหวะอะไรนะครับ เราลองไล่ๆดูนะครับ RCL เห็นไหมครับว่าเขากำลังจะเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนเทรนนี่นะครับ คือเขาจะต้อง sideway ไปด้านข้างนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ เพื่อพอมันเปลี่ยนพอพอมัน sideway ไปด้านข้าง หนึ่ง อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ย ตัว Parabolic S A R จะอยู่ด้านล่าง แล้วการเปลี่ยนเทรนก็จะค่อยๆเหวี่ยงกลับขึ้นไปนะครับ คือคือคือต้องพิจารณาจากตรงนี้นะครับ แม้ว่า volume จะไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยืนยันของมันก็คือ MACD นั้นชี้ขึ้นนะครับ RSI Sideway ด้านข้างนะครับ ตอนนี้ถ้าดูตรงนี้เราก็บอกว่า ดูยังไงซะตัวนี้ก็เหมือนจะกลับนะครับเหมือนจะเหมือนเหมือนเหมือนจะ turnaround กลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตรงนี้ต่ำสุดแล้วตรงนี้ก็ค่อยๆ sideway สูงขึ้นไปนะครับแล้วตอนนี้ก็คือว่าเขาบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แสดงว่าเร็วๆนี้ RCL จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเขา จากการเคลื่อนตัวของของ indicator เหล่านี้นะครับมี parabolic S A R อยู่ด้านล่างการบีบตัวเข้าหากันแล้วราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าราคามันไม่พุ่งขึ้นมันจะพุ่งลงแรงนะครับ ต้องต้องระมัดระวังต้องจับตาดูให้ดีเพราะถ้าเกิดมันพุ่งลงแรงมันก็จะลงแรงเลยนะครับ วันนี้ก็มีการย่อตัวแล้วก็ราคาก็ ย่อตัวนิดนึงเพราะว่าราคาเซ็ตนั้นย่อตัวลงมาครับมันก็ย่อตามเซ็ตนะครับสำหรับ RCL ครับ ตัวนี้ถือว่า ท่านต้องอต้องเอาใจใส่แล้วก็ต้องหมั่นดูแลมันแล้วก็ มันมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมันจะบีบตัวเข้ามากัน แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า มันเลือกข้างเป็นขาลงมันจะลงโบ๊กจังมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้คือมันกำลังเลือกข้างเพราะว่ามันบีบเข้าไปหากันอย่างรุนแรง เสร็จแล้วถ้าราคายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันจะผลักขึ้นไปนะครับ ก็เอาใจช่วยท่านนักทุนทุกท่านนะครับสำหรับ RCL นะครับตอนนี้ราคาก็ อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบสองบาทนะครับ มีโอกาสที่จะหลุดขึ้นไปที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทนะครับแต่ว่าต้องต้องใจแข็งหน่อยนะครับ สำหรับ RCL ถัดมานะครับ PSL นะครับ PSL เป็นจังหวะอะไรนะครับ จริงๆเราต้องไปดู เอฟ สี่สิบห้า ว่าเขาเป็นจังหวะอะไรถึงจะทำนายได้ว่าจะขึ้นหรือจะลงอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกันนะครับหลายๆตัวคือเขากำลังจะเปลี่ยนเทรนแต่ว่า ในการเปลี่ยนเทรนของเขาเขายืนยันด้วย Parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็ชี้ขึ้นไปที่ หกสิบสี่ เพียงแต่ว่า volume ไม่ค่อยเข้ายังไม่มีใคร เห็นเห็นด้วยกับการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนเทรนของ PSL นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้เราก็ลองเข้าเก็งกำไรได้นะครับเพราะว่าเขาจะ sideway ด้านข้างแล้วอยู่ใกล้เส้นสองร้อยวันมีโอกาสที่จะดูดขึ้นไปชน สิบสอง บาทนะครับสำหรับ PSL นะครับ จังหวะนี้ก็ถ้านักทุนก็ ถ้าราคาต่ำแล้วก็ตัวมี parabolic S A R อยู่ด้านบนอันนี้ท่านก็ต้องขายนะครับแต่ถ้า ราคาของ parabolic S A R อยู่ด้านล่าง แล้วราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะ sideway กลับขึ้นไปท่านก็รอทำทำกำไรแค่นั้นเองนะครับรอให้มันกำไรเกิดขึ้นแค่นั้นเองท่านก็ลองพิจารณา ขายหรือว่าจะถือต่อก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนนะครับ มาที่ TTA นะครับอันนี้ก็จะเป็น TTA นี่ก็เป็นหุ้นของคุณกึ้งนะครับ ถ้าเกิดรู้จักนะครับ คุณกึ้งนะครับ เจ้าของค่าย ของน้องเอลซี่อะไรหลายๆ แล้วก็หลายๆศิลปินนะครับแล้วก็ เป็นผู้จัด คอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ของเกาหลีนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งของเขานะครับ เสร็จแล้วจังหวะของเขาก็เหมือนกับจะการอาจจะค่อยๆเปลี่ยนเทรนเช่นเดียวกัน เห็นได้จากสิ่งที่เราย้ำแล้วย้ำอีกก็คือ parabolic สาร์ นะครับ ถ้าราคายังคงสูงกว่า parabolic สาร์ แสดงว่ามันยังคง sideway up ขึ้นไปได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ยืนยันด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up นะครับ อาร์ เอส ไอ sideway ถึง sideway up นะครับแม้ว่า volume ยังคงไม่เข้า ก็ถือว่าราคาเขาค่อยๆยกยก low ยก low ขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เขาอยู่ต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่สูงสุดถ้าเขาไม่สามารถที่ยืนยืน sideway ไปด้านข้างได้เขาจะ sideway down ลงมานะครับ ก็ให้ท่านระมัดระวังแค่ว่าเขาจะ sideway down ลงมาหรือเปล่าก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพื่อให้ท่านทุนได้พิจารณาดูแล้วก็รับทราบถึง จังหวะของการที่จะ ถึงถึงว่าจะดูกำไรหรือจะทำยังไงท่านก็ ลองดูแล้วก็นำไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า วันพรุ่งนี้นั้นจะมีตัวใดที่ XD บ้างนะครับขอบคุณหยวนต้าด้วยนะครับหยวนต้านะครับแล้วก็ในพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันที่สิบสองนะครับวันพรุ่งพรุ่งนี้วันที่สิบสอง ก็มีหุ้นเครื่องหมายขึ้นเครื่องหมาย XD สามตัวก็มี HMPRO นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ แล้วก็ BDMS ศูนย์จุดสามห้า ซึ่งวันนี้ BDMS ก็มี volume เข้ามี เม็ดเงินเข้าราคายังคงบวกขึ้นมานะครับสำหรับ BDMS ส่วนบ้านปูนะครับก็ยังคงเป็นจังหวะที่จะต้องดูเพราะว่าบ้านปูวันนี้น่าจะน่าจะลงน่าจะย่อตัวนะครับแต่ว่าบ้านปูวันนี้นั้นไอ้วันพรุ่งนี้นั้นก็จะปันผลที่ ศูนย์จุดสองห้า บาทนะครับสำหรับบ้านปู ก็ลองกลับไปดูในกราฟกันก่อนนะครับกลับเข้ามาดูในกราฟนะครับไล่เลยนะครับบ้านปูนะครับ บ้านปู น่าจะย่อนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าเซตย่อนะครับเห็นไหมครับ ก็จะย่อตัวลงมานะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่จะต้องย่อลงอีกนะครับบ้านปูก็จะ คือเขาเขา XD ราคาก็จะลงมาเพราะฉะนั้น เราก็ จับตาดูนะครับแล้วก็รอช้อนนะครับ ถ้านักลงทุน อ่าถ้าเป็นนักลงทุนที่ดี นะครับไม่ใช่นักเล่นหุ้นนะครับถ้าเป็นนักลงทุนเราจะซื้อเมื่อเขาลงต่ำ ต่ำสุดนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ตรงไหนที่เรียกว่าต่ำก็คือราคาแปดบาท แปดจุดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับ เราก็รอซื้อที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เมื่อเขาลงมาต่ำเสร็จเขาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่า บางที ยังไม่ดีดกลับขึ้นไปเพราะว่าอะไรครับ parabolic สาร์ อยู่ด้านบนนะครับมี parabolic สาร์ จุดไข่ปลาอยู่ด้านบน แล้วก็ราคา เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway อยู่ที่ สามสิบหก ถ้าราคาจะพุ่งขึ้นไปหรือดีดกลับขึ้นไป ตัว อาร์ เอส ไอ จะต้องอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี จะต้อง sideway ขึ้นชนเส้น zero นะครับ เมื่อนั้นราคาถึงจะ turn around rebound ราคากลับขึ้นไปนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันมีโอกาสที่จะเปลี่ยน trend จาก sideway up ขึ้นไปแบบนี้ ให้เป็น trend sideway down เพราะว่าถ้าราคาเขาลงมันต่อเนื่อง แน่นอนว่าเทรนขาขึ้นจะต้องเป็นเทรนขาลง แล้วก็อาจจะใช้เวลาอีกนานนะครับ ถึงจะกลับขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็จะกลับไปที่ สิบเก้า บาท สิบแปด บาท อย่างที่เคยเป็นนะครับสำหรับ BANPU แต่ว่าจังหวะของเขาก็เริ่มมาแล้วนะครับสำหรับ BANPU แต่ว่าตอนนี้ก็คือราคายังคง sideway down เพราะว่า set ราคา down ลงมา คือราคาเซ็ตจะต้องเป็นจุดสำคัญของการเคลื่อนตัวของราคาครับ ก็เลยให้ท่านทราบแบบนี้ ถัดมาแล้วครับเราจะไปดู BDMS นะครับ BDMS วันนี้ก็พุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็ย่อลงไป BDMS ก็ถ้าวันพรุ่งนี้ XD ราคาก็จะจะย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครขายได้ก็ควรจะขายนะครับ เพราะว่าราคามันจะย่อลงมาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ท่านตั้งขายไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะไม่ไม่งั้นราคาจะย่อลงมา เพราะว่าก็เป็น XD แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่สนใจท่านก็ถือว่าถือเอาไว้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้ XD นะครับ ได้เงิน XD อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ BDMS นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเมื่อสักครู่นี้คือตัวอะไรนะครับ คือตัว HMPRO นะครับ HMPRO HMPRO ดูเหมือนว่ากำลังจะเลือกข้างเป็นขาลงนะครับกำลังเลือกข้างขาลงนะครับ จังหวะน่าจะ sideway down ลงมา เพราะอะไรครับ sideway up สูงสุดตรงนี้ คือราคามันจะขึ้นลงแบบนี้นะครับ เราก็ดูจังหวะการขึ้นลงของราคาแบบนี้ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ด้านข้าง อาร์ เอส ไอ Sideway ด้านข้าง volume ไม่เข้า volume ขายนะครับ มีวันนี้มี volume สี่จุดสี่สี่ million นะครับ ขายส่วนใหญ่นะครับ ก็ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อะไรที่มี XD ก็จะย่อราคาลงมา มันก็จะย่อลงไปก่อน ท่านก็รอช้อน หรือรอเก็งกำไร แล้วก็มันจะขึ้นไปท่านก็รอขายนะครับทำกำไรเป็นเป็นช่วงๆไปนะครับ ถ้าท่านนักลงทุนติดตามช่องนี้ท่านก็จะเข้าใจ แล้วก็ ทำกำไรได้แน่นอนนะครับ ก็ทำกำไรได้ท่านก็ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา บริจาคเล็กๆน้อยๆให้กับช anel นี้นะครับเพียง สามสิบห้า บาทขั้นต่ำนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านนักทุนนะครับเงินไม่ไม่ได้มากได้มาอะไรนะครับถามว่า ถามถ้าเกิดทุกคนร่วมใจร่วมแรงกัน โดเนทเข้ามาก็มันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่นะครับก็จะสามารถนำมาเทรดให้ท่านได้ดูได้เราก็ยังหวังว่าจะเทรดให้ท่านได้ดูนะครับก็อยากจะเทรดเพราะว่า ในวันนี้นั้นคือตอนนี้นั้นเรามีเงินเล็กน้อยไม่พอจะเทรดเยอะนะครับก็ขอระดมทุนจากท่านนักทุนนะครับก็ขอความเห็นใจนะครับกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดแชร์กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับก็ฝากแล้วแต่ท่านจะให้ความกรุณากับช anel นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.